ตำบลเกาะยอ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา เป็นแหล่งรวมภูมิปัญญาท้องถิ่นและสินค้า จี ไอ หรือสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ที่โดดเด่น เช่น ผ้าทอเกาะยอ ซึ่งมีเอกลักษณ์ด้วยลวดลายเฉพาะตัวที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น สะท้อนถึงความประณีตและภูมิปัญญาช่างฝีมือชาวใต้ รวมถึงการทำปลากระพงเกาะยอ ที่เลี้ยงในกระชังน้ำกร่อยในทะเลสาบสงขลา อันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติที่มีระบบนิเวศเฉพาะตัว สินค้าเหล่านี้ไม่เพียงแสดงถึงวิถีชีวิตของชาวบ้าน แต่ยังเป็นมรดกวัฒนธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ นอกจากนี้แล้ว ตำบลเกาะยอก็ยังส่งเสริมการอนุรักษ์เต่าทะเล ด้วยการตั้งศูนย์อนุรักษ์เต่าทะเลให้คงอยู่คู่กับทะเลต่อไป วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมเสน่ห์ภูมิปัญญาของตำบลเกาะยอที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ เชิญชมค่ะ ผ้าทอเกาะยอ ภูมิปัญญาชาวบ้านที่สืบสานกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยผ้าทอเกาะยอได้รับการส่งเสริมให้เป็นสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาว และยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือสินค้า จี ไอ ซึ่งช่วยเพิ่มมูลค่าและสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ผ้าทอเกาะยอ นอกจากจะใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มแล้ว ยังนิยมนำมาออกแบบเป็นสินค้า เช่น กระเป๋า ผ้าพันคอ และของตกแต่งบ้าน เพื่อให้เข้ากับไลฟ์สไตล์สมัยใหม่มากยิ่งขึ้น ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักและรับฟังประวัติความเป็นมาของผ้าทอเกาะยอ โดยคุณพวงเพ็ญลิ่มศรีนินตระกูล จากกลุ่มผ้าทอปาลิม ตั้งอยู่บนพื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา
อ๋อ <laughs> ดิฉันชื่อนางพวงเพ็ญลิ่มเสรีตระกูลค่ะ เป็นประธานกลุ่มทอผ้ากลุ่มป้าลิ่ม เอ่อกลุ่มป้าลิ่มนี้ เมื่อก่อนแรงบันดาลใจที่เอ่อ ทำกลุ่มทอผ้านะคะ เนื่องจากพลเอกเปรมติณสูลานนท์ท่านมาเกาะยอมาเยี่ยมชาวบ้าน แล้วก็ถามว่าเมื่อก่อนผ้าเกาะยอนี้สวยๆ แล้วก็ดังด้วยมีลายสวยๆ ตอนนี้ยังมีคนทำอยู่อีกไหม นะแล้วป้าลิ่มก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีคนทำแล้ว ถึงท่านอยากจะให้ฟื้นฟูผ้าทอผ้าทอเกาะยอขึ้นมาให้ดังเหมือนเดิม ก็เลยร่วมมือกันระหว่างผู้ใหญ่บ้านกำนัน และก็เอ่อชาวบ้าน นะช่วยกัน อะไรอ่ะ <laughs> ช่วยกันคิดทำขึ้นมา โดยมีคุณหญิงชื่นจิตสุขุม เจ้าของโรงแรมสุคนธาเก่าที่อยู่หาดใหญ่ ค่ะมาให้การสนับสนุนโดยการช่วยเหลือในด้านวัตถุดิบบ้าง ช่วยเหลือในด้านการตลาดบ้าง ก็เลยเริ่มมีการทอผ้าขึ้นมา เริ่มจากช่วงนั้นนะคะ แล้วชาวบ้านต่างก็เอ่อ ขายก็ได้เอ่อทอทอผ้าขึ้นมาแล้วเอาไปขายนะคะ เอ่อกลุ่มป้าลิ่มมีลายที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือลายชวนชมค่ะปกติผ้าทอกอยนี่มีเป็นร้อยร้อยลายเลยลายดั้งเดิมก็มีลายเอ่อลายลูกแก้ว ลาย ดอกพิกุล ลายรถสุคนลายคดกริด ลายราชวัตรเอ่อมีเยอะแยะค่ะมีเป็นร้อยร้อยลาย ค่ะเอ่อเมื่อก่อนที่เริ่มทอผ้านะคะเราสั่งเส้นด้ายมาจากกรุงเทพค่ะแล้วเอามาย้อมสีเองพอย้อมสีเองปรากฏว่ามันไม่ได้คุณภาพนะคุณภาพมันก็ไม่ดีเท่าที่ควรสีตกบ้างสีจางบ้างมันไม่มันไม่สม่ำเสมอก็เลยเอ่อไปซื้อเส้นด้ายสำเร็จรูปจากกรุงเทพมาทอกันเส้นผ้าก็เริ่มมีคุณภาพดีขึ้นและก็การทำก็สะดวกขึ้นไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนต้องย้อมสีต้องอะไรเองหมดเลย ก็เอาเส้นด้ายที่เราสั่งซื้อมาเนี่ยไปกอเข้าโหลดนะไปกอใส่โหลดแล้วก็เอาไป เอ่อเดินด้ายมันมีเครื่องมือเดินด้ายค่ะ เดินด้ายเสร็จก็พาไป ม้วนม้วนเออเดินด้ายเสร็จแล้วก็พาไปสอดพันหวีก่อนนะคะสอดพันหวีเสร็จก็ม้วนม้วนเข้าลูกมะหาดแบบนี้นะม้วนเข้าลูกหาดเสร็จก็เอามาใส่กี่พอใส่กี่เสร็จก็มีการเก็บดอกเก็บเราจะต้องการทำดอกอะไรก็เก็บลายตามนั้นเลยค่ะก็มีจะก็จะมีลายให้อยู่พอเก็บดอกแล้วก็ผูกตะกอนะคะผูกตะกอแล้วก็ผูกพินเหยียบเท้าเหยียบ พอเสร็จแล้วก็ทอเลยอันนี้คือขั้นตอน ย่อๆค่ะ เนี่ยป้าอยากจะให้ ทางหน่วยงานอะไรก็ได้มาช่วยมาช่วยส่งเสริมช่วยอนุรักษ์นะทำยังไงก็ได้ให้อนุรักษ์ผ้าทอกอยไว้ให้ลูกหลาน ในรุ่นหลัง ได้ได้สืบทอดต่อไปเพราะมันดังอยู่นานและผ้าทอกอยค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงของป้าพวงเพ็ญที่อยากจะอนุรักษ์การทอผ้าแบบดั้งเดิมเอาไว้ จึงได้สอนวิธีการกรอด้ายเข้าหลอดทั้งวิธีแบบดั้งเดิมและแบบใช้มอเตอร์ที่ปรับให้สามารถกรอด้ายได้รวดเร็วขึ้น และการทอผ้าเบื้องต้นให้กับนิสิตนักศึกษาที่เข้าไปเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้าป้าลิ่มเสมอ เพื่อฝากความหวังว่าเด็กรุ่นใหม่จะได้นำไปเผยแพร่และอนุรักษ์ผ้าทอกอยเอาไว้ให้ยังคงอยู่สืบไป ปลากะพงสามน้ำทะเลสาบสงขลา สินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดสงขลา ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือสินค้า จี ไอ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเป็นปลากะพงขาวที่เลี้ยงในกระชังในทะเลสาบสงขลา ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เนื้อขาวนุ่ม ไม่มีกลิ่นโคลนหรือกลิ่นสาบ และมีขนาดใหญ่น้ำหนักไม่น้อยกว่า สอง กิโลกรัม พื้นที่การเลี้ยงครอบคลุมหลายอำเภอในจังหวัดสงขลา ซึ่งตำบลเกาะยอ ถือว่าเป็นพื้นที่การเลี้ยงขนาดใหญ่ โดยมีการเลี้ยงปลากระพงสามน้ำหลายกลุ่ม ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรักเกาะยอ ตั้งอยู่บนพื้นที่หมู่ที่ สี่ ตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา โดยเริ่มจากจุดเริ่มต้นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน โดยคุณสาโรจน์ ภัทรชน
นายซาโรจน์ปัตตาลชน อ่า ก็เป็นสมาชิกกลุ่มที่นี่เป็น เลขากลุ่ม กลุ่มของ หลักกอย่อนี่นะ ก็เลี้ยงปลากระพง ทุกคน เป็นเกษตรเป็นไง เริ่มต้นจากการแนะนำของประมงจังหวัด ประมงจังหวัดว่าให้ตั้งเป็นกลุ่มไว้ต่อรอง เช่น อ่าข้อปันปลาข้อคำแนะนำต่างๆที่เยียวยาเหมือนเหมือนปีนี้ที่ว่าน้ำน้ำท่วม น้ำท่วมกระชังอะนะปลามันเสียหายเยอะ ประมงจังหวัดก็เลยมีเงินเยียวยาส่วนหนึ่งมา ให้ในกลุ่ม กลุ่มพวกเราเนี่ย แต่ว่าให้ทัวนะแต่เราเสียหายทัวมันน้ำท่วมท่วมกระชังอะนะ คือเริ่มต้นจาก ประมงจังหวัดก็ให้คำแนะนำมาให้เป็นรัฐวิสาหกิจไม่ใช่เลยวิสาหกิจแต่เป็นกลุ่ม ให้เป็นกลุ่ม ยังไม่จดทะเบียนวิสาหกิจ
เมื่อทราบถึงจุดเริ่มต้นแล้ว เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้ถึงกระบวนการเลี้ยงปลากระพง จากนากรผู้ดูแลและเลี้ยงปลากระพงของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนรักเกาะยอ
หน้าก่อนนะเคยแล้ว เคยก่อน มีหน้าที่เนี่ยดูแลเลี้ยงปลาก็คือปั้นปลาเนี่ยคือมาจากอื่นนะสั่งสั่งเข้ามา การตั้งแรกกันเราก็ต้อง เตรียมกระจังเดินเขาเนี่ย แล้วก็สั่งลูกปลามา ก็ช่วงเล็กๆมันมันคือลูกปั้นปลามันเป็นตัวเล็กอยู่เลยใช่ไหมแต่ต้องกินอาหารเล็กก่อน เราลงมาต้องบดมากแรงนะ ต้องสามเดือน เริ่มไม่เนื้อก็ได้เลย ธรรมชาติไม่ดีเลย
อ๋อตามธรรมชาติดูแล
นะ น้ำเสียมั้งนะบางทีถึงกับ พวกเนี่ยพวก โอ้ยอะไรที่มันโตกระชัง อย่างแกไม่โตก็จะ ผมมันมีแต่น้ำเสียแต่น้ำเสียหมอยนี่
จากที่ยังมีสภาพ พยายามที่จะพยุงมันต่อไปเพื่อว่า ให้ปลากระพงพันธุ์มันไปสู่อยู่กับกยต่อ อ่า นี่นะคะ
ศูนย์อนุรักษ์และเพาะพันธุ์เต่าเกาะยอ ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา เป็นสถานที่ที่มุ่งเน้นการอนุรักษ์และเพาะพันธุ์เต่าทะเล โดยเฉพาะการดูแลไข่เต่าที่เก็บจากพื้นที่ชายฝั่งหรือเกาะต่างๆ มาฟักและอนุบาลก่อนปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ โดยในวันนี้เราจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักบทบาทหน้าที่ของศูนย์อนุรักษ์และเพาะพันธุ์เต่า โดยคุณลดาภาชูเกียรติวรกุล
ชื่อระดาภาชูเกียรติวรกุลนะคะตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจังหวัดสงขลากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะคะภารกิจหน้าที่ของความรับผิดชอบของของของกรมทรัพยากรและในส่วนของสงขลานะคะเราก็จะมีหลายๆหน้าหลายๆงานก็คือทำงานด้านอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแปลว่าเราอนุรักษ์ทุกอย่างที่ที่อยู่ตั้งแต่ทางในทะเลยันมาถึงชายฝั่งอนุรักษ์เรื่องป่าชายเลนอนุรักษ์สัตว์น้ำสัตว์น้ำเนี่ยไม่ได้รวมถึงสัตว์เศรษฐกิจนะเช่นกุ้งหอยปูปลาไม่เราจะเน้นเรื่องสัตว์ทะเลหายากพยูนโลมาเต่า นะคะวาฬปะการังหญ้าทะเล เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็ที่เราทำได้ตอนนี้ก็คือเรื่องของเต่าในการอนุรักษ์และฟื้นฟูเต่าทะเลซึ่งเต่าทะเลมันก็จะค่อนข้างที่จะ ใกล้สูญพันธุ์เต็มทีแล้วประมาณนี้นะคะเต่าทะเลในในไทยเราเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าชนิดแต่ว่าทางภาคใต้ตอนล่างเราเนี่ยจะมีอยู่สองชนิดเด่นๆที่จะขึ้นวางไข่บริเวณเกาะกระอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยอยู่สองชนิดคือเต่ากระกับเต่าตะหนุ ในมุมมองนะคะการที่เราช่วยกันอนุรักษ์ และก็ฟื้นฟูน้องเต่าเนี่ยเราเพิ่มเพิ่มคำว่าสัตว์ทะเลหายากที่ใกล้สูญพันธุ์ใช่ไหมคะตอนนี้มันอยู่คำว่าสัตว์ทะเลหายากใกล้สูญพันธุ์แต่ตอนนี้เราเพิ่มกลับกลายเป็นว่าเราเพิ่มปริมาณให้ให้มากขึ้นเราสามารถทำในในส่วนที่เจ้าหน้าที่พี่น้องประชาชนแล้วก็เด็กนักเรียนนักศึกษาอย่างพวกหนูเนี่ยช่วยกันทำได้เพราะว่าบ่ออนุบาลของเราเนี่ยนะคะบ่ออนุบาลเต่าของเราเนี่ยนอกจากที่จะ เลี้ยงอย่างเงี้ยก็เด็กๆมาทำกิจกรรมมามาทำความสะอาดบ่อเต่ามาให้อาหารมาใส่ยาแล้วก็ปล่อยในกิจกรรมต่างๆเช่นวันทะเลโลกวันเก็บขยะชายหาดสากลอาจจะมีผู้ว่าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในการปล่อยค่ะ
ลำดับต่อไปเราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้ถึงกระบวนการดูแลและเลี้ยงเต่าทะเลจากคุณวิโรจน์ สุวรรณยานนท์
ผมวิโรจน์วรยานนท์เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลเต่าหรือว่าอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลครับแล้วเต่ายาเลี้ยงเคยเลี้ยงสามตัว ทีนี้เคยเลี้ยงสามสายพันธุ์กับมีเต่าตะหนุเต่าปลาแล้วก็เต่ายา เต่าหัวคอนยังไม่เจอเลย เต่ามะเฟืองไม่มีกับอ่าวไทยต้องอันดามัน อ่าวไทยนี่มีอยู่สามสายพันธุ์ครับ แล้วก็นี่เป็นลูกเต๋านะครับลูกเต๋า ลูกเต๋าตะหนุ อายุสี่เดือนครับ ตอนนี้มีอยู่ ร้อยเก้าตัวครับ ร้อยเก้าตัวกำลังอนุบาล เตรียมพร้อมเพื่อจะปล่อยครับเมื่ออายุหนึ่งปีครับ อันนี้เป็น เต่าตะหนุครับ อายุหนึ่งปีหนึ่งเดือน เต่าตะหนุก็หรือว่าอีกชื่อนึงก็คือเรียกว่าเต่าแสงอาทิตย์ มันมีมันมีเป็นดวงอาทิตย์ขึ้นหรือว่าดวงอาทิตย์ตกอยู่ที่กระดองมันอ่ะมันจะมีเป็นแสง เนี่ยเนี่ยสังเกตได้เลยที่กระดองอ่ะ เต่าตะหนุหรือว่าเต่าแสงอาทิตย์ครับ แล้วก็นี่เป็นเป็นเป็นเต่ากระ เต่ากระก็สังเกตที่กระดองครับ มันกระดองมันจะซ้อนกันเหมือนกับสับปะรด มันจะมีเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็ ลาย กระดองก็จะลายแล้วปากเหมือนนกเหยี่ยวปากเล่มคมมากครับ